อุปถัมภ์ช่วงข่าวโดย บริษัท TPI โพลีน จำกัด มหาชน สวัสดีค่ะ มาติดตามทันข่าวทันธรรมกับดิฉันนภวรรณ เกียรติเกษมสุขค่ะ จังหวัดสิงห์บุรีจัดโครงการผู้ว่าพาทำบุญสร้างความสมานฉันท์และให้สอดคล้องกับโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า นายชโลธร ผาโคตรผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีนำข้าราชการนักเรียนนักศึกษาและประชาชนจำนวนกว่า 500 คนร่วมกิจกรรมผู้ว่าพาทำบุญครั้งที่ 2 เพื่อเป็นการรณรงค์และส่งเสริมให้ประชาชนและนักเรียนนักศึกษาหันมาเข้าวัดฟังเทศน์ฟังธรรมมากขึ้นและเป็นภูมิคุ้มกันปัญหาต่างๆของเยาวชนเป็นปัญหายาเสพติดปัญหาท้องก่อนวัยอันควรจัดขึ้นณโบสถ์อำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีเป็นการสร้างความปรองดองสมานฉันท์และให้สอดคล้องกับโครงการรักษาศีลห้าโดยจัดขึ้นเดือนละ2ครั้งซึ่งตรงกับวันขึ้น15ค่ำและแรม15ค่ำ ค่ะและสำหรับข่าวในประเด็นนี้นะคะพระคุณเจ้ามีความคิดเห็นอย่างไรไปรับฟังจากพระคุณเจ้ากราบนมัสการค่ะ
เจริญพร การสร้างความปรองดองและโครงการรักษาศีลห้านั้น เป็นโครงการของรัฐบาลและคณะสงฆ์ หากนำโครงการทั้งสองนั้นมาปฏิบัติร่วมกัน ย่อมก่อให้เกิดสังคมที่สงบสุข ฉะนั้นประชาชนคนไทยควรที่จะร่วมมือกันสร้างความปรองดองและรักษาศีลห้า เพื่อ ช่วยกันรักษาสังคมนี้ให้สงบสุข เจริญพร
ค่ะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพระคุณเจ้านะคะที่มีข้อคิดดีๆค่ะสำหรับทันข่าวทันธรรมได้หมดเวลาลงแล้วกลับมาติดตามทันข่าวทันธรรมได้ใหม่ในช่วงหน้าค่ะ สนใจติดต่อโฆษณากับทาง WBTV ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 026757134